ค่ะและทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.มีนบุรีนะคะได้จับผู้ต้องหาเพิ่มอีกหนึ่งรายเป็นนักเรียนอาชีวะนะคะซึ่งเป็นทีมยิงเด็กวัย 15 ปีเสียชีวิตคาถนนค่ะ จากกรณีกลุ่มคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ประกบรถของนายธินพันธ์หรือว่าเบียร์ชัยหงษ์อายุ 15 ปีนะคะ ก่อนใช้อาวุธปืนจ่อยิงเข้าที่บริเวณศีรษะจำนวน1นัดจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมาเหตุเกิดบริเวณปากซอยสุวินทวงศ์ 1/1 ถนนสุวินทวงศ์เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมาหลังจากนั้นนะคะผู้ปกครองของนาย A แล้วก็นาย B นามสมมุตินะคะซึ่งอายุ 17 ปีแล้วก็ 15 ปีเนี่ยได้เข้ามอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.มีนบุรีโดยรับสารภาพตลอดข้อหาตามที่ข่าวได้เสนอไปแล้วนั้นความคืบหน้าล่าสุดเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.มีนบุรีก็ได้นำกำลังเข้าบุกจับนายพีรพัฒน์หรือว่านิวโสภักดีอายุ 20 ปีนักเรียนภาคค่ำโรงเรียนอาชีวะแห่งหนึ่งย่านบางกะปิพร้อมหมายจับของศาลจังหวัดมีนบุรีในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมกับของกลางรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีดำหมายเลขทะเบียน 4 กไก่บใบไม้ 4801 กรุงเทพมหานครคันที่ใช้ก่อเหตุและเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันก่อเหตุเบื้องต้นนะคะนายพีรพัฒน์ให้การรับสารภาพว่าเป็นคนขับรถในวันเกิดเหตุจริงทางเจ้าหน้าที่จึงนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายส่วนผู้ที่ร่วมลงมือก่อเหตุนั้นมีทั้งหมด 7 คนเหลืออีก 4 คนเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานขออนุญาตออกหมายจับจากศาลมีนบุรีให้ได้ทั้งหมดภายในวันนี้โดยคาดว่าน่าจะสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดได้ในเร็วๆนี้ค่ะ